โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ช่องพี่ภูมาแล้วครับผู้ชม โอเค วันนี้มาส่องสาว TikTok ดีกว่าทึบไลคลิปนี้ถึง 1,000 วิวด้วยนะครับผู้ชม กด subscribe และแชร์กระดิ่งด้วยกระทืบคลิปนี้ถึง100 ไลค์นะครับผู้ชม ไปจีบสาวเด็กไอดอลเด็ดๆให้ดูเลยไปดูกัน
รู้ไหมขาดเธอไปนั้นมันไม่ดีต่อใจ ตั้งแต่เครื่องฟิวสี่ทุ่มตีสี่นอนไม่ได้
โอเคกดไลค์ไอ้กดหัวใจไปแล้ว
คนบ้าอะไรจะ
ไอ้แค่นี้แม่ง ไอ้สัตว์จิตแม่โอ้เดี๋ยวจะเยอะ
อะไรอะไรก็ว่าหนูจนนะ
โอ้โหจนด้วย
พี่ฟังเพลงนี้นะจะเข้าใจดูนะ
เอ๊ะ อะไรก็ไม่รู้
จนก็
กูว่าน้ำลายกระเด็นไปไว้เฮ้ย เย็ดมาวะ ลุ่มลุ่ม แค่ต้องมองเนี่ยอยากเห็นสาวสวยเขาบอกมาเถอะ หัวใจเลยครับ น้องปลายไปพี่ปลายครับชมไอ้น้องปลายดิ พี่ปลายเพื่อไปใดเป็นได้จริงไป ไปไปไป ว้าว
ก็มีแค่ใจตัวคงบอก
เธอไม่จึงไม่เลย
มันคงข้ามไปก่อนแต่หน้าตัวคงบอก
เลยไม่เจอมัน แต่ไม่ไกลกับโก
ตัวเลยมองข้ามไปก่อนก็เข้าทั้งงามไปจะไปสู้
ไม่ไม่ ก่อน ไม่เจอไม่รู้ เดินไม่ก่อน ไอ้
เป็นความลับ รู้แค่เพียงเราเท่านั้นเพราะไม่อยากตอบคำถามมันปวด
อยากมีกันไม่ทำงานบอย
อย่าบอก
เจอบ่อยหน้าไม่ได้
ช่วยรอหน่อย2-3 ปีจะไป
จนมาวีเก็บเงินมาไว้ไง
มามันมา
โคนดี คำว่ารักคำว่ารักเธอได้ใจได้บอ โอเคคนต่อไปดีกว่าชม ตอนนี้ก็มา กันตรงนี้หัวใจ หน่อยไหม มองกันในหัวใจยังได้เฮีย
วันนี้จะมารีวิวบ้านหลังนี้
ทำได้จริง
ไปกัน
แล้วหลังนี้ไปกัน
เข้าในบ้านมามันก็จะมีทางสองทาง
มีไปกันด้วย ตำรวจด้วย
แล้วก็ตรงนี้จะมีเครื่อง
มีตำรวจ
มีรถมอเตอร์ไซค์
เฮียอะไรวะเนี่ย ขอสาวสวยความรัก
โอ้ความรักไปโกรธอะไรฉันมาทำไมไม่เคย
โอ้ไลน์มาครับน้องๆไลน์เปียร์เคสมาแล้วครับ
ฉันได้กอดไว้ โอ้ความรัก
ขอดูสาว TikTok กันครับคุณผู้ชม
โกรธฉันสักที
อันนี้นะคะที่มาแนะนำเจลแอลกอฮอล์นะคะ
อันนี้นะคะคือ แอลกอฮอล์นะคะนะคะนะคะ
ใช้ง่ายสะดวกมากเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นขนาดใหญ่ของทางแบรนด์นะทุกคนอันนี้ก็คือพกติดบ้านได้เลยนะคะ
อันนี้นะคะเราลองนะคะ
แล้วก็มีขนาดพกพาด้วยนะเวลาเราไปข้างนอกนะคะแล้วก็มีสเปรย์สามารถไปซื้อได้นะคะแล้วคิม
เปิดพกมาด้วยนะนะนะ
Walking sweet Veruca say.
Daddy, find me North Korea.
When Veruca says,
Five.
it's like a battle cry when Veruca says,
Mine.
Spine and if Veruca's head. I know it. Walking sweet.
เพลงได้วะเฮีย อ้าว
ก็มีแค่ใจตัวคงบอกฮู้มันคงข้ามไปก่อนหักแน่ตัวคงบอกฮู้ตัวเลยมองข้ามไปก่อนก็เข้าทั้งงามใครจะไปสู้
มันไม่ใช่หมดเลย มันใกล้เหมือนกันเนี่ยโอ้ พี่ภูมิมาแล้วเว้ย
She put my name on yellow.
ไม่ได้เว้ย
Her favorite color like the stars.
ปาติดได้นะครับคุณผู้ชมธรรมดาครับต้องรอด้วย คลิปนี้เสียงดังสุดแล้ว ตอนล่าไป ไปเนี่ยตัวเองไม่โดนไม่ยิงสงสัยครับไม่เราไม่โก้กวน ใจคงไม่ได้สนใคร พี่มันลง กลุ่มเล็กไป ใจมันลง กลุ่มมันเล็กไปเวลามองเลยจ้องไม่ได้รับไม่ได้มอง นี่น่าจะเป็นบาปไหมเนี่ย
I love you.
มีสาวดี มีสาวอยู่
นี่ค่ะวันนี้นะคะคิวออกมาข้างนอกก็พกเป็นเจลแอลกอฮอล์สเปรย์ตัวนี้เลยค่ะของแม่เชยชมนะคะ
ครับคุณผู้ชม อะไร บ้านเล่นเกม
แล้วก็เวลาไปสถานที่ข้างนอกนะคะ ก็สามารถพกพาได้สะดวกมากๆเลยค่ะ
โอเคครับไปดูคนต่อไปครับผม
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคิวออกมาข้างนอกก็พกเป็นเจลแอลกอฮอล์
โอเคครับชอบนี้ลืมกระทืบไลค์ กด subscribe และแชร์ติดตามด้วยไปแล้วบ๊ายบาย